สวัสดีค่ะ พบกับเหมยชื่อเจ้าเหมือนสือหลินภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสัตว์ที่เป็นที่รักของแทบจะทุกๆคนเลยนะคะ นั่นก็คือสุนัขนั่นเองค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าสุนัขในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่ายังไงบ้างค่ะ สุนัขนะคะในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่าโก โก และถ้าหากเราอยากจะบอกนะคะว่าหลายๆคนชอบเลี้ยงสุนัขนะคะ เราก็จะสามารถพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า很多人喜欢养狗很多人喜欢养狗很多人ก็คือคนมากมายหรือว่าหลายๆคนนั่นเองนะคะ喜欢ก็คือชอบค่ะ养แปลว่าเลี้ยงนะคะ และโกก็คือสุนัขค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ很多人喜欢养狗คนจำนวนมากนะคะ ชอบเลี้ยงสุนัขค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。